สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่เพื่อนชาวสามช่าและพี่พี่เพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมได้ไปติดไฟมาใหม่นะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นสีอะไรนะ ตอนแรกเป็นสีฟ้านะ นี่ไปใส่สีม่วงนะมาไปสีชมพูสีชมพูนะ นี่ เดี๋ยววันนี้จะไปใส่เพิ่มอีกหลอดนะ เพราะว่ามันยังไม่ชัดนะผม ก็โอเคอะนะ มันยังไม่แจ่มเท่าไหร่ โหรถซิ่งรถซิ่ง นะ มันก็สวยอยู่นะ ขาว แต่มันจะมีสีฟ้าแจมๆอยู่เป็นหลอดเก่านะ ไปใส่มาใหม่ นะตอนนี้เขาเป็นใช้เป็นหลอดนะผม ไม่ใช้เป็นสายเหมือนแต่ก่อนนะ เอ๊ หลอดของผมใส่สองหลอด นะ มีหลอดสั้นข้างบนนะ แล้วก็หลอดยาวข้างล่างนะ เดี๋ยววันนี้จะไปใส่ต่อ อีกหนึ่งหลอดนะ จะเอาให้สว่าง ทั้ง ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับผม จะให้มันสว่างตรงนี้นะ เดี๋ยวรอชมรอชมนะครับผม ตอนนี้ก็จะมาเล่นไฟแล้วทีนี้ <laughs> ไปใส่มาใหม่ครับผม เป็นยังไงกันบ้างฮะติชมกันมาได้นะผม เออสีชมพู แหมมันมีสีฟ้าแกมาหน่อยนะ เดี๋ยวจะเอาออกอะ พอสีฟ้านี่สีฟ้าตัวเก่าตัดหมดเลย ตัดสีหมดเลย โอเคครับผมรอชมครับเดี๋ยวไปติดเพิ่มมาเดี๋ยวจะ รีวิวให้ดูเพิ่มอีกทีนะครับผม เดี๋ยววันนี้เดินทางไประนองเดี๋ยวเจอกันนะผม ใครเจอ สามช่าทักได้เลยนะครับผมมีสติกเกอร์แบ่งปันนะผม โอเคครับทุกท่านเดินทางปลอดภัยครับผม